โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับ คลิปแรก สาม คู่มาจาก สาม ลีก เอาที่เวลาตีสองสี่สิบห้าลีกของฝรั่งเศสปารีส เอฟ ซี น้องใหม่อันดับ สิบเอ็ด จะเปิดบ้านเจอแรนอันดับ สิบ ปารีสมี สิบสี่ แต้มเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาบุกชนะโมนาโกมา หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ ตัวหลักๆก็มักซิมซีมอน โมเสสซีมอนนะครับ กองหน้าเป็นฟิลิเป้ คลาโซครับ ในขณะที่รันมี สิบห้า แต้ม เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มสตาร์บุกมา สี่หนึ่ง ครับ ฟรานคาวสกี้ มูซาอัลตามารี กองหน้าเอสเตบานเลปอนะครับ นัดที่แล้วยิงแฮตทริกมาด้วยครับ เจอกันฤดูกาลที่แล้วอ๋อยังไม่เคยเจอกันมาก่อน เพราะว่าปารีสเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาครับ ก่อนเกมเขามองปารีสเป็นต่อเล็กน้อย แต่พี่เจตบอกเลยครับมาตรฐานรันไม่ได้เป็นรองอะไรเลยครับ เกมแบบนี้ มีโอกาสออกเสมอ และลุ้นถึงบุกชนะด้วยคู่นี้เชียร์รันนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันไปที่เกาโชสลาอิตาลี สองทีมน้องใหม่ครับ ปีซ่าอันดับ สิบเจ็ด จะเปิดบ้าน เจอกับเครโมเนเซ่อันดับ สิบ ปีซ่ามี หก แต้ม เกมล่าสุดบุกเสมอโตริโนมา สองสอง นะครับ เมดี้ลาลิส เฮนิสมิสเตอร์ กองหน้าเป็นสเตฟานโน โมเรโอยิง สอง ลูก ในขณะที่เครโมเนเซ่ สิบสี่ แต้ม เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับยูเวนตุสมา หนึ่งต่อสอง นะครับ วอลเลนบองดู คู่หน้าเฟเดริโกโบนาโซลีกับเจมวาเจมี่วาร์ดี้ตัวเก่านะครับ ที่ย้ายไปจากเลสเตอร์นัดที่แล้วก็ยิงได้เจอกันล่าสุดก็คือฤดูกาลที่แล้วในเซเรบีเลยครับ ปีซ่าชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือน สามหนึ่ง ก่อนเกม เขามองปีซ่าเป็นต่อ แต่ว่าพอเลื่อนชั้นขึ้นมาปีซ่าฟอร์มแย่นะครับ สิบ นัดชนะ ไม่ไม่ชนะใครเลยครับ เสมอ หก แล้วแพ้ไปถึง สี่ เกมในขณะที่เครโมเนเซ่ยังดูมีทรงกว่าครับ เกมแบบนี้วัดใจเครโมเนเซ่ทีมเยือนเสริมตัวก็ดีกว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงไปที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวัตฟอร์ดอันดับ สิบสอง จะเปิดบ้านเจอกับบริสตอลซิตี้อันดับ เจ็ด วัตฟอร์ดมี สิบเก้า แต้ม เกมล่าสุดบุกเสมออิปสวิชมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ วิวาโดซูเมโตทอมอิน มามาดูดุมเบียครับเป็นแนวรุกในขณะที่บริสตอลซิตี้ ยี่สิบสอง แต้ม เกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับแบล็กเบิร์นมา ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็อลันวาเลเล่มีพวกอานิสเมเมติ สกอตทวายนะครับ กองหน้าเป็นเอลมิสลิสเจอกันฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันวัตฟอร์ดชนะ หนึ่งศูนย์ บริสตอลก็ชนะ สองหนึ่ง ตามหน้าเสือเขามองวัตฟอร์ดเป็นต่อเล็กน้อยครับ แม่พี่เจตดูแล้วสูสีครับ เกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอ คือภาพรวมก็สูสีกันนะครับ วัดใจบริสตอลซิตี้ดีกว่าซื้อ สอง มุม จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ สรุป สาม คู่คืนวันศุกร์นะครับ ชอบบอลเยือนหมดเลยครับแรนส์ เครโมเนเซ่และบริสตอลซิตี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย